สวัสดีครับวันนี้พบกับผมซาราก้าเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละครอวีจงนะครับผมในตำแหน่งของ อี เอ็กซ์ พี เรียนนั่นเองนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมาบอกตัวละครที่สามารถแก้ทางอวีจงได้นะครับแล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกันและก็แก้ทางอวีจงนะครับผมแล้วก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปดูคลิปนะครับว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทางอวีจงได้มากกว่านี้นะแต่ผมก็ไม่ได้ยกมาพูดทั้งหมดนะครับเพื่อไม่การไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมตัวละครที่สามารถแก้ทางอวีจงได้นะครับตัวละครตัวแรกนะครับผมนั่นก็คืออาไคนะครับที่ผมยกตัวละครอาไคมานะครับก็จะเน้นไปที่ skill ulti ของอาไคนะที่สามารถล้างซีซีได้นะครับแล้วก็สามารถบังคับให้อวีจงเนี่ยไม่สามารถเล่นใน fight ได้นะโดยการที่จะผลักเขาออกไปก็ได้นะครับหรือว่าจะผลักเขาติดกับกำแพงให้เพื่อนเราฆ่าก็ได้เหมือนกันนะทำให้ตัวละครอวีจงเนี่ยเล่นเร็วไม่ได้นะครับหรือว่าถ้าจะล้วงเนี่ยก็ต้องรอตอนที่อาไคเนี่ยเสีย ulti ไปแล้วหรือว่าอาไคไม่อยู่นั่นเองนะครับแต่ถ้าอาไคเนี่ยเขาเฝ้าแนวหลังอยู่นะอวีจงเนี่ยก็เข้าไปล้วงได้ยากมากนะครับตัวละครต่อมานะครับที่สามารถแก้ทางอวีจงได้นะครับนั่นก็คือชูนะครับเพราะตัวละครชูนะครับเป็นตัวละครที่ไวนะทำให้สามารถหลบ skill ของอวีจงได้ค่อนข้างดีเลยนะครับและตัวละครชูเนี่ยก็เป็นตัวละครที่เติมไฟได้ค่อนข้างเร็วนะแล้วก็เป็นตัวเปิดที่ดีด้วยนะครับทำให้อวีจงเนี่ยถ้าเล่นลึกมากๆเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะโดนชูเปิดค่อนข้างสูงนะครับและถ้าอวีจงจะมาล้วงแนวหลังนะก็ต้องคิดดีๆนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าชูเนี่ยเขาเฝ้าแนวหลังอยู่นะครับก็มีสิทธิ์ที่จะโดนชูเนี่ยเตะทิ้งออกไปนะทำให้อวีจงเนี่ยต้องเดินตามใหม่นะและถ้าอวีจงเนี่ยใช้ skill ที่สามไปแล้วเนี่ยต้องบอกว่าตามต่อได้ค่อนข้างยากเลยนะครับเพราะว่า skill ต่างๆของอวีจงเนี่ยก็ไม่ได้ cooldown ไวอะไรขนาดนั้นนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทางอวีจงได้นะครับและต่อมานะครับนั่นก็คือไอเทมที่ไว้ป้องกันและแก้ทางอวีจงนะครับผมไอเทมที่ไว้ป้องกันชิ้นแรกนะกรอบโบราณวายุพิภพแล้วต่อมานะครับนั่นก็คือไอเทมที่ไว้แก้ทางอวีจงนะครับผมไอเทมที่ไว้แก้ทางชิ้นแรกนะครับง้าวทะเลคลั่งโล่ผู้พิทักษ์คทาแห่งเปลวไฟ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทางอวีจงได้นะครับแล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกันและแก้ทางอวีจงได้นะครับผมเราไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่านะครับและอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมเกม Mobile Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือนเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้นโอเคครับตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมอันนี้ป่าเราเป็นแท้งนะครับแล้วก็ roam ก็เป็นแท้งนะผมจะออก damage ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับแต่ไม่ได้เอามายืนอะไรมากนะก็จะเป็นแนวตัวล้วงแทนนะครับตานี้นะ เพราะว่าอวีโจเนี่ยเข้าถึงแนวหลังได้ค่อนข้างง่ายอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ป่าฝ่ายตรงข้ามเขาเป็นแฟนนีนะครับฟังโก้ก็จะไปดักดึง buff ม่วงเขานะ โอ้โหแล้วยังไม่ทันได้ดึงครับโดนมิสซิตาไปก่อนนะ เหมือนเขาจะดักรออยู่แล้วนะครับ น่าจะรอดนะฟังโก้ยังไม่ได้จ่าย flick นะครับ
平和がこの大地の力を奪った。
ซีซี่ก็เหมือนจะไม่อยากสู้กับผมมากนะ หรือยังไง แต่แฟนนีมาป่วน buff ต่อครับ แฟนนีไป buff ส้มนะ โอ้โหลิเลียเลือด low จัด แต่น่าจะไม่ทันนะครับ damage ขาดอีกนิดเดียวเองนะเกือบได้ลิเลียแล้วนะครับถ้าเลเวลสี่แล้วเนี่ยเราเอาลิเลียลงค่อนข้างยากนะเพราะว่าเขามี ulti นะครับซีซี่เขาเคลียร์ creep เสร็จก่อนเรานะครับ ก็มีสิทธิ์ที่เขาจะไปเติมเลนกลางเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่แน่ครับเขาอาจจะไม่ได้ไปนะ
慈悲は破壊を、弱者は強者を招く。
ซีซี่หายครับ บอกเพื่อนไว้ก่อนก็ได้นะ อ้าวแล้วเขาไปจริงๆด้วยนะครับ ไปเลนกลางนี่คือไปเอาเวลเฉยๆนะ เพราะว่าเพื่อนเราไม่ได้อยู่เลนกลางนะครับไม่มี fight นะ แต่เหมือนบาลาดจะเล่น
勝者だけが記憶に残る。
ข้างบนเกือบได้โบดี้นะครับแต่ยังไม่ได้ ก็คงต้องรอตรงเต่านะเผื่อมี fight ใหญ่นะครับ
こんな貢ぎ物では足りん。
แฟนนี่อยู่ข้างบน ถ้าเพื่อนเปิดเต่าเลยเราก็เปิดเต่าได้เลยนะ ผมจะไม่เก็บเวลสี่นะครับ เพราะบางทีเนี่ยเก็บเวลสี่มาเนี่ยไม่ทันและเพื่อนเปิดไปแล้วนะครับแต่จริงอ่ะถ้ารอเราเลเวลสี่ได้ก็ค่อนข้างดีนะเราจะได้พร้อมเล่นมากกว่านี้นะครับแต่เขามากันเยอะแล้วเพื่อนบาลาด แฟนีโลนะไม่มี buff ด้วยครับ ซีซี่เพิ่งขึ้นมาครับ ต่อได้นะผมมี ulti ลิเลียยังไม่เวลสี่ครับแต่ผมเอาแนวหน้าเขาก่อนนะเดี๋ยวเพื่อนโดนนะครับ ไม่รอดครับ น่าจะไม่ทันนะเพราะว่าผมไม่มี skill ตามนะครับ ลึกไปนะถอยเลยฮะ แต่ฟังโก้จะหาแต่ไม่รู้นะว่าเขา warp ไหน น่าจะ warp ลึกนะครับ
俺は
เห็นรองเท้าเขาแล้วนะครับ
東雨が枯れるのを黙って見ているつもりはない。
โอ้โหแล้วฟังโก้โดนดึงไปสองรอบติด รอบนี้ไม่น่ารอดครับมิสตาเขาจ่าย ulti เลยนะคือเอาชัวร์ เพราะว่าไปป่วน buff เขาเยอะเกินนะ
勝者だけが記憶に残る。
แต่ฟังโก้เราก็ไม่ยอมไง ตอนนี้ต้องระวังเลนบนนะเผื่อโดน gank ยังไม่มีอะไรครับถอยก่อนนะ โอ้โหแล้วเลนกลางโดนครับ เรียบร้อยผมเหยียบรีโทด้วยเขาเห็นผมนะ ดึงไหมยังไม่ดึง
世界のすべてが俺の敵だろうと構わん。
พ่นกลับมาได้เพื่อน เอาแล้วพ่นเข้าข้างหน้าเฉย โอเคครับงั้นถอยก็ได้นะ
俺を負かすことは叶わん。
จังหวะไม่ค่อยดีนะถอยก่อนครับ เพราะว่าเสียเลือดให้เขาเยอะเกินนะเขาได้เลือดเราไปค่อนข้างเยอะนะครับถ้าบวกต่อไม่คุ้มนะ
考えたこともなかったな。
แต่ damage พอไหม
平和がこの大地の力。
แอบลุ้นเหมือนกันนะกลัว damage ไม่พอนะครับแล้วก็แฟนนีบินออกทันนะ โบดี้สเก็ตดาวเด้งนะครับแล้วเขาออกสเก็ตดาวมาชิ้นแรกๆเลยนะน่าจะออกมาเพื่อการยุนเดลานะครับ เต่าใกล้จะเกิด มารวมเต่าเลยไหมเพื่อนเพราะว่าเรามี ulti นะ แต่เหมือนซีซี่จะเล่นกับเรานะครับ อ้าวตายได้นะ ผมมีสาบเป็นหินนะครับยังไม่ได้ใช้เลยนะ และแฟนนีเหมือนจะเข้าเต่านะต้องบอกว่าใครที่มาเต่าเนี่ยมีสิทธิ์ตายค่อนข้างสูงนะเพราะว่าเรามี ulti นะครับไปล้วงเขาได้นะครับ ถ้ามาก็เตรียมลงนะ พร้อมเล่นครับ โอ้โหแล้วดึงแฟนนีโดนด้วยนะเขาหิว buff นะครับ จริงๆน่าจะต้องถอยนะเพราะว่าไม่มีเพื่อนมาช่วยเลยนะครับฝืนเอาคนเดียวก็ไม่รอดนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยต้องมีเพื่อนมารับสักคนนะถึงจะเอาต่อได้นะครับแต่จริงก็ยากอยู่ดีนะถ้าเจอเขาแบบเปิดทีเผลอก็เรียบร้อยนะครับ แล้วซีซี่โดดหลบตึงๆ อ้าวแล้วไม่ถอยนะ แก้แค้นมาก็เจ็บนะครับ เดี๋ยวโดนแล้วเพื่อนอีกนิดเดียว สวยครับไม่ยอมกลับ มาเยอะนะสองคน เตะฟรีคามินซิตา โอ้โหโดนดีคนเรียบร้อยครับโดนอม กะเอาชัวร์นะเพราะว่าโกลิเลียเขาย้อนรอยนะครับ ไม่รอดแล้วเพื่อนแล้วก็เวลาที่ผมเล่นเอาวีจงนะผมพยายามจะเก็บ stack จาก skill สองให้ได้เยอะๆนะครับถ้าได้ยิ่งเยอะนี่ยิ่งดีนะเพราะว่ามันจะทำให้เรื่องการเก็บ passive ของเราเนี่ยค่อนข้างง่ายเลยนะครับ
東雨が枯れるのを黙って見ているつもりはない。
ผมจะไม่เล่นสุดนะครับแต่ถ้าเขาอยากจะเล่นก็ตอดเขาได้นะเพราะว่าเขาสู้เรายากแล้วนะครับคือถ้าได้ก็เอานะแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับเราไม่จำเป็นที่ต้องฝืนขนาดนั้นนะเดี๋ยวจะตายเองนะ
俺を負かすことはかなわぬぞ。
แต่บัมม่วงใกล้จะเกิดนะครับพร้อมกับเต่าเลยนะ เจอแฟนนี้ครับ
慈悲は破壊を、
โอ้โหรอบนี้เขามากับเพื่อนค่อนข้างเยอะนะ
弱者は強者を招く。
และยุนเวลากลับทางนั้น ดีนะยังรอด บาลาเราลงมาแล้วนะครับ ตะคนไปเพื่อน แฟนนี้ไม่น่าเข้าแล้วนะต้องกลับบ้านครับ เรียบร้อย ยังไม่ได้กดอันติด้วยนะลิเลีย
向かったものの運命だ。平和がこの大地の力を奪う。
แล้วซีซี่มาเอาปูต่อนะครับ
苦しめ！
นี่ถ้าโดน skill หนึ่งนี่น่าจะเจ็บหนักกว่านี้นะ แต่ไม่โดนนะครับ อ่ารอบนี้โดนเต็มๆแต่กดแก้แค้นทันนะ แต่กลับไหมซีซี่ถ้าไม่กลับก็โดนนะ
黒竜の力よ！竜の牙だ！
และเหมือนเขายังไม่กลับ อืมนิดเดียว เรียบร้อยครับซีซี่โดนไปก่อน
避けられぬ死を
และแฟนีมาช่วยด้วยนะ
恐れることはない。
แต่เขาไม่มี buff นะแฟนี โอ้โห skill สองไม่โดน โอ้รอดอีกแล้วแฟนีรอดอย่างบ่อยนะครับ ไม่เป็นไรครับเอาป้อมต่อก็ได้นะอย่างน้อยก็ได้ป้อมนะครับ และโบดี้ย้ายลงมาล่างนะ แต่เพื่อนเราดักแฟนีนะครับ แฟนีเขาน่าจะรู้แล้วนะว่าเราดัก อ้าวโดนฟังโก ulti เรียบร้อยครับ สวยนึกว่ารอดเมื่อกี้ ดิเลียย้อนรอยครับ จ่าย flick ด้วยอย่างนี้ต้องบอกว่าจ่ายครบนะครับและ ulti ผมใกล้จะมานะข้างล่างเล่นได้นะครับมีโบดี้แล้วก็ซีซี่ด้วยนะ ตาเป็นหินก็มาแล้วด้วยนะครับ เจอคู่นะ เอาซีซี่ก่อนครับ โบดี้เสียสะเก็ดดาวนะครับ อ้าวแล้วฟังโก้โดน สวยครับได้แฟนี มิซิตาเขาพยายามจะมาเติมเพื่อนบ่อยมากนะครับแต่มาไม่ทันนะต้องบอกว่าอีกฝั่งเขายืนค่อนข้างลึกนะครับแล้วเราเป็นอวีจงด้วยไงก็เลยเข้าถึงตัวได้ง่ายนะครับ ulti ทีก็รอเพื่อนมานะครับแล้วก็เล่นทีเดียวนะศัตรูเขาก็หนีไม่ทันนะครับ เกม wave นี้เสร็จผมก็ต้องขึ้นไปดูหลอดแล้วนะครับ เพราะว่าบาลาดก็กำลังขยับขึ้นไปหลอดนะ และยุนดาราเราเข้ากลางนะครับไม่กลัวแฟนนี้แล้วตอนนี้เพื่อนก็ประมาทไปนะเพราะว่าถ้าโดนแฟนนี้ล้วงมานี่อาจจะเสียยุนดาราฟรีไปเลยนะ แฟนนี้อยู่บนครับ แต่แฟนนี้เขาไม่มี buff นะก็อาจจะไม่เล่นก็ได้ครับยุนดาราเขาอาจจะคิดแบบนั้นนะ ไปแล้วครับหนึ่งคนครับแฟนนี และ buff ม่วง มีลิเลียอยู่นะ จะเอา buff แทนแฟนีหรือเปล่า อ้าวโบดี้ล็อกเลยครับ โบดี้เขาจ่าย flick นะแล้วฟังโก้เรากำลังมาครับดึงหนึ่งที โอ้โหไม่โดน
天だろうと地だろう。
และไม่รอดครับ ต้องบอกว่าไม่รู้จะไปไหนแล้วนะโบดี้ ไปหลอดตีป้อมเพื่อน แฟนีน่าจะรอดนะ จับไม่ทันนะครับ ต่อตายแล้วฮะเดี๋ยวผมต้องแทงป้อมอีกนิดนึงนะ อยากจะรีบออกมาเลยเหมือนกันครับแต่ฟังโก้เลือดน้อยเกินนะ อันนี้เขาฝืนไหมหรือเปล่าและซีซี่ไม่กลับบ้านด้วยนะดันป้อมยาวไปแล้วนะครับตอนนี้
力を奪った。
และล่องหนมาแต่ไกลครับ ถอยไหมเพื่อน อุ้ยได้โบดี้สวย แล้วซีซี่เขากลับมาแล้วนะครับกดแก้แค้นด้วย เล่นต่อไหม อือดึงเกือบโดน ไม่ได้เล่นต่อนะครับแล้วก็กลับบ้านไป reset ก่อนนะแล้วค่อยกลับมาเล่นใหม่นะครับ อย่างน้อยเราก็ได้เลนกลางเขามาแล้วนะครับ และแฟนีมาดันล่างนะ น่าจะไปบับม่วงต่อนะครับแฟนี แล้วฟังโก้เราจะไปดักอีกแล้วนะครับ รอบนี้ไม่โดนดึงนะดีบิสตาไม่อยู่นะถ้าบิสตาอยู่อีกรอบหนึ่งนี่โดนดึงซ้ำๆนะที่เดิมนะครับ
だろうと
เยอะนะถอยก่อนก็ได้นะครับ
野望を止めることはできない。
ผมไม่อยู่ด้วยนะครับ อ้าวได้ลีเลียมาก่อน ได้สองอย่างนี้คุ้มเลยฮะ ดันต่อเลยนะ ซีซี่ยังอยู่บนครับแล้วซีซี่เขาน่าจะยาวอีกแล้วนะรอบนี้
俺の敵だろうと構わん。
แต่แฟนนี่เกือบตุยครับ ใกล้จะสิบสองนาทีนะก็น่าจะได้ป้อมล่างนะครับถ้างั้น ไล่แนวหลังครับ และโบดี้ได้ไหมเพื่อน
時が来れば世界は俺の前にひざまずく。
โอ้โหเกือบได้นะ สะเก็ดดาวเขาเด้งนะครับอ้าวแล้วทำไมฮานาบิเราตายอ่ะแล้วผมไม่ได้มองด้วยนะครับ อย่างนี้ถอยยาวเลยครับ
俺を任すことは叶わぬぞ。
ยูโนลาก็ไม่น่ารอด แฟนนีด้านบนครับ ไม่น่าทันนะไม่ต้องก็ได้ครับตอนแรกกะจะวับกลับไปกันนะ เขาน่าจะไปเอาหลอดกันต่อนะครับ
弱者は強者を招く。
แต่บาลาดเราไปกันสองคนไหม อันนี้ไปค่อนข้างเสี่ยงนะ และเกือบตายแล้วด้วยหลอด อ้าวผมได้ อย่างนี้ก็สวยนะครับ เล่นต่อได้นะเราไม่มีสาบเป็นหินก็จริงครับ
抵抗は無駄に終わったな。
มิสตาเขาใช้ ulti ไปแล้วนะครับ อ้าวและหมดนะครับย้อนลอย ไม่รอดครับเหลือแฟนนี้นะ ต้องบินกลับครับน่าจะออกมาบินอีกรอบนะ
貢ぎ物では
ฟังโก้เราไม่มี ulti ด้วยครับ แล้วฟังโก้เราจะดึงดักถ้าดึงโดนก็ตึงเกินนะตรงนี้ตีป้อมยาวๆครับแฟนนี้ออกมาทำอะไรไม่ได้นะ บินโฉบเราก็ไม่ตายแล้วนะครับ ต้องบอกว่าเขาพลาดตั้งแต่ตอนที่โดนเราแย่งหลอดแล้วนะครับจริงๆผมไม่น่าแย่งได้นะเพราะว่าเขาเป็นป่านะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขามี spell ฟาร์มหรือเปล่านะครับอาจจะใช้ไปแล้วนะก็เลยโดนเราแย่งได้นะครับแต่เมื่อกี้นี้ก็ถือว่าเสี่ยงเลยนะครับเพราะว่าผมไปกับแค่บาลาดนะซึ่งถ้าตายมาเนี่ยก็เสียอีกสองนะครับเขาก็ได้หลอดนะ อ้าวแล้วแฟนนี้เขาออกแต่แท้งเหรอตอนนี้ก็ว่าอยู่นะว่าทำไมเขาเบาๆนะครับหรือว่าเขาขาย item damage ทิ้งนะแต่ที่เห็นเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเกราะโบราณกับโล่อาเทนานะส่วน item ชิ้นต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นขวานนะครับอันนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะตานี้ค่าสิบสี่นะครับตายศูนย์แล้วก็ assist สี่นะ ทำ damage ไป เจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับ ตีป้อมไป หมื่น นะ แทงไป แปดหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็เข้าร่วม fight ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.